สวัสดีครับสวนเกษตรบ้านดอนนะครับ เช้านี้นะครับก็มาเยี่ยมดูสวนนะครับ นี่ครับถ่ายสวนให้ดูนะครับตอนนี้ ก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ ภายในสวนนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูเสียงไก่ก็ร้องตอนเช้านะครับ รอบเช้าให้อาหารไปแล้วนะครับ คือเล้าบริเวณเล้าไก่นะครับ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ ฟังเสียงไก่ ไปดูสวนกันนะครับที่ปลูกไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี้น้อยโหน่งนะครับ ไม่มีลูกเลยนะครับ ก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับเรื่อยๆครับนี่ครับ ตอนนี้เกือบ8 โมงนะครับแดดก็จะเปรี้ยงหน่อยครับ ไปครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็ มีหลายอย่างนะครับก็ปลูก อันนี้คือเผือกนะครับ ให้ดู นี่ครับเผือก มันเป็นที่ไร่นะครับไม่ใช่ที่ลุ่ม ก็จะเป็นแบบดินร่วนปนทรายนะครับเป็นดินทราย ก็หยอดเผือกไว้ตอนฝนตกก็พอขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ส่วน แล้วก็มีโรงกล้วยนะครับนี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับ บริเวณ หนึ่งงานนะครับ ก็จะมี ทั้งเล้าไก่คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ สวนตัวนี้นะครับ กล้วยปลูกไว้ เกือบ100 ต้นนะครับไม่แน่ใจ จำไม่ได้นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ 3-4 เดือนแล้วครับ ก็เริ่มโต แล้วก็มีพริก มะเขือนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น มะระขี้นกนะครับ ก็เก็บลูกกินเรื่อยนะครับ แล้วก็ข้าวโพด ปลูกแซมไว้นะครับ ข้าวโพดก็ปลูกไว้เอาไว้กินนะครับ แล้วก็ให้ไก่ด้วย ระหว่างรอกล้วยนะครับ กล้วยก็จะปลูกเป็นแถวไว้ ให้ดูครับ นี่ครับ แล้วก็มะเขือ ตอนนี้กำลังเก็บมะเขืออยู่นะครับ นี่ครับ มะเขือ กล้วยก็เริ่ม เรื่อยๆครับ นี่ครับ ข้าวโพดก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นป่าหน่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ครับถั่วฝักยาว ก็มีฝักแล้วนะครับ มะเขือพ่อเก็บไปทั้งหมดแล้วนะครับมะเขือ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะครับ นี่ครับ ก็จะปลูกเป็นแถวไปนู่นนะครับ ใบเหลืองหน่อยครับ ส่วนตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามะเขืออะไรนะครับ มันเป็นสีม่วงๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนะครับ เนี่ยครับ มะเขือ สีม่วงๆนะครับ อร่อยนะครับ กินดิบก็อร่อยอยู่ครับ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆว่าชื่อว่าอะไรนะครับ นี่ครับ ก็จะปลูกเป็นแถวไป แซม ก็ปลูกกล้วยเป็นแถวไว้นะครับ นะครับ อันนี้เอามาซ่อมนะครับ ต้นนี้ ตายก็เลยไปซื้อมาซ่อม ส่วนนี้ก็จะเป็นเงาะ นี่ครับ เงาะเอามาลงไว้นะครับ เงาะมีไม่กี่ต้นนะครับ 3-4 ต้นเองเอามาลองไว้ ส่วนตัวนี้เป็น ถั่วฝักยาวสีม่วงนะครับ เนี่ยครับ ถั่วฝักยาวสีม่วง แล้วก็ปลาข้าวโพด ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเงาะ อีกหนึ่งต้นครับ เงาะ ก็แตกยอดแล้วนะครับนี่ แตกยอดอยู่ครับ ปลูกได้ น่าจะประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ ดูครับนี่ครับจะให้ดูสภาพดิน นี่ครับ ดินทรายนะครับ เป็นที่ไร่นะครับ ปกติจะปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ คราวนี้เราก็เอามาเปลี่ยน มาทำเป็น ปลูกสวนนะครับไม่แน่ใจ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ส่วนตัวนี้แปลงนี้ก็จะเป็น ถั่วลิสงนะครับนี่ ให้ดูถั่วลิสง นี่ครับปลูกไว้เอาไว้ต้มกินนะครับเดี๋ยวผมถอนให้ดูเพราะว่า วันนี้ว่าจะถอนอยู่นะครับ ไปถอนให้ดูครับ เนี่ยครับ ขาดนี่ครับ ไม่ใช่จอบขุดนะครับนี่ครับ ถั่วลิสงนะครับ ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะถอนขึ้นมากินนะครับ ได้เวลาแล้ว ก็เป็นช่วงฝนตกครับก็ ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแตงไทยนะครับ คุมไว้นะครับรอ ยังไม่เหลืองเท่าไหร่มีลูกให้ดู อันนี้ต้นถั่วนะครับ นี่ครับแตงไทย ก็จะมีตำหนิหน่อยครับ แตงไทยนะครับ ปลูกหลายอย่างครับมีอะไรเราก็หยอดหยอดหยอดนี่ตัวลูกใหญ่หน่อย นี่ครับขั้วยังไม่หลุด ขั้วยังไม่หลุดนะครับ ก็เริ่มเหลือง ก็มีชาวบ้านแถวนี้นะครับก็จะเข้ามาซื้อ ลูกละ10 บาท ก็จะมี เนี่ยกะเพรานะครับ ก็ปลูกไว้ ส่วนนี้ก็เป็นมันนะครับนี่ครับ แปลงมัน มันเทศนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เผือก ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นยอดฮิตครับ ลองเอามาลงดู โตดีนะครับ นี่ครับ ต้นกระท่อมนะครับ แต่ก็จะมีแมงกินใบหน่อย เพราะว่าปลูกแบบไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเผือกยาวไปนู่นเลย เราไปดูทางนู้นกันครับ นี่ครับ ก็จะเป็นข้าวโพด นี่ครับ กล้วย กล้วยก็จะปลูกเป็นแถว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 ไว้นะครับ ช่วงระหว่างกล้วยยังไม่โตก็ปลูกนู่นปลูกนี่ไปก่อน ช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกอะไรก็จะขึ้นหน่อย เดี๋ยวพอหน้าแล้งก็จะ มีเรื่องของน้ำเข้ามานะครับ ต้องบริหารจัดการเรื่องน้ำครับ นี่ก็เหลืองแล้วนะครับ แตงไทย ขั้วยังไม่หลุดนะครับ ปิดไปก่อน นะครับ ถั่วเยอะครับ ถั่วก็หยอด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 ไว้ ข้าวโพดก็ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ให้ไก่ ถ้าแก่กินไม่ทันก็ให้ไก่นะครับ ก็ไม่ได้ขายนะ ปลูกไว้ไม่เยอะครับ เอาไว้ ต้มกิน ย่างกิน ข้าวโพดครับ ฝักเริ่มใหญ่แล้วครับ กล้วยก็เริ่มแทงหน่อเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ขุด เอาหน่อออกไป ขยายได้นะครับ ไม่ต้องเอาหน่อไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นแม่ที่ว่าเราปลูกไว้จะไม่โต เดี๋ยวต้อง เอาหน่อออกไปปลูก ที่อื่นนะครับ เราปลูกแค่ครั้งเดียวครับ คราวนี้เราก็ได้หน่อไปเรื่อยนะครับ กล้วย เดี๋ยวก็เอาไปแซมไปเรื่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เริ่มวายแล้วครับ ฟักทองนะครับ อันนี้เริ่มวายแล้วครับ ก็ขายได้เรื่อยนะครับ ฟักทองนี่ครับ ปลูกไว้ เต็มเลย ไม่ได้ทำนั่งร้านไม่ได้อะไรนะครับ ก็ มีชาวบ้านตามนี้ครับ ก็จะเข้ามาซื้อเรื่อยครับ ลูกหนึ่งสองลูกเอาไปทำกินนะครับเนี่ยครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับฟักทอง ก็ยังพอมีอยู่ นี่ครับ นี่ ใบเริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มวายนะครับ เริ่มวาย ถ้าเราเริ่มทำเกษตรก็จะประมาณนี้ครับ ถ้า เราเริ่มทำตอนแรกก็จะไม่มีอะไรเลยครับ ก็จะ แห้งแล้งหน่อย ต้นไม้ยังไม่โตนะครับ ฟักทองก็เหลืออีกหลายลูกนะครับ ให้ดูบริเวณรอบนะครับ นี่ก็จะมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่ง อยู่กลางที่เลยนะครับ แต่ไม่ได้เอาออกนะครับ ครับ เพราะเขาดกมาก ต้นเดียวเนี่ยครับ ตอนแรกว่าจะเอาออกแต่ว่าไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่า ก็กินลูกเขาด้วยเรื่อยนะครับ เอามาทำขนม นะครับร่วงลงมาข้างล่าง พอร่วงลงมาเราก็เก็บ เอามาทำขนมตาลกินนะครับ ก็ไม่ได้เปลืองที่อะไรมากมายนะครับ อยู่ ส่วนรั้วก็จะ นี่ครับ ปลูกสะเดา ใช้ไม้ได้นะครับ สวนแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ มือใหม่ หัดเริ่มทำนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะดูดีหน่อยครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งก็ เรื่องของน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะครับ ก็ ตัดออกบ้างอะไรบ้าง ไผ่ กิมซุงนะครับ เอามาลงไว้ ก็ได้กินหน่อมาเรื่อยๆครับ มีแค่2กอนี้ก็ เราไม่ได้กะขายนะครับ เอาไว้กินหน่อ2กอนี้ก็กินไม่ไหวแล้วครับนี่ครับ แบ่งปันเพื่อนบ้านอีกต่างหากนะครับ แค่2กอเอง อันนี้ก็เป็นกระท้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนในเล้าไก่ก็ นะครับ มะนาวดกแล้วนะครับ ดูครับ ลูกเต็มเลย ลูกใหญ่ด้วยครับ อยู่ในเล้าไก่ อันนี้ล้อมไว้นะครับ ออกมาเดินเล่น นี่ครับฝักไข่กา ไม่แน่ใจที่อื่นเขาเรียกว่าลิ้นฟ้ามั่งไข่กาบ้างนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ พื้นที่ ประมาณ1งานนิดๆนะครับ ก็ทำเกษตรได้แล้วครับ ปลูกนู่นปลูกนี่ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เล้าไก่ ไก่บ้าน ที่เลี้ยงครับ ไก่พื้นบ้านเรานี่นะครับ เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ของสวนเกษตรบ้านดอนนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ การเปลี่ยนแปลง ลงนู่นลงนี่ไปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ